มันไม่เห็นลี่หรอก มันไม่เห็นหรอกนะมันเลงเข่าไว้อะโอ้โหแม่งตายเพราะเข่าไว้ชัดเลยเมื่อกี้
เออ แม่งเลงเข่า มาดิหา
ว่า
เล่นเล่นกับน้องโบน้องโบไม่เห็นแบกขึ้นบูย่าบ้างเลยอะ
หา
เออตอนเป็นพระไอ้หนูลี่ยังเกรงตรงเกรงใจยังไม่กล้าว่าไง สึกแล้วก็ได้หมดนะครับ
อืม
อะไรกู
วันนี้ วันนี้หนูดีจะมา
เอ้า อะไรอะไรก็ต้องเราสิเราจะให้พี่โทษตัวเองเหรอ เรานี่ก็เป็นคนแปลกละ
ว่า
ใครมันจะโทษตัวเองมันก็ต้องโทษตัวอื่นมันก็ต้องโทษตัวอื่นมันก็ต้องโทษตัวเอง
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับทำไมแขนผมถึงชาครับ
เดอะแบก มาวันนี้แอนลี่มาไง เล่นต่อ แต่พอมาตอนเช้าก็เล่นไม่ออกอีกไม่รู้เป็นไร
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้
เล่นด้วยพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้6:30จริงๆนะ พี่ลี่จะมีวินัยในตอนเช้าให้มากที่สุดแล้วเพราะว่า
ไม่ได้ครับพี่ต้องไปทำคลิปด้วยครับ
ทำงานเช้า
ต้องทำคลิป <laughs> ต้องเอายอดวิว
ผมจะลากพี่ไปทำคลิปให้ได้ทุกวันเลยครับ
แล้วก็เอา ทำคลิป ใช่จะพยายามทำคลิปในช่องแบบ ไม่ติดก็จะทำแหละ แต่จะไม่ลงแบบ ลงเพื่อลงไปวันๆละ
โอ้เพียบเลยสองตี้ พี่ครับสองตี้ครับพี่สองตี้ตรงผมสี่ตัวเลยครับพี่
ที่แรงสด
พี่เทพครับจะเล็งปืนที่เดียวกันครับพี่
เฮ้ย
ว้าว
ไม่เกินอ่ะ มันอยู่ตรงไหนครับ เก็บของไหม
โอ้พี่ตัวไหนผม ก็มี ฮะเอาหน้าจอดับเฉยเลยเอาชิบหายแล้ว หน้าจอดับ มาแล้วฮะ ข้างนอกก็มีนะรอบนอกมีนะ มีใครได้ยินผมไหม ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหมครับ ฮัลโหลครับพี่
เอาผมเจอ
นี่นั่นแหละเอ้ยนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมน้องเห็นไหมน้องพี่เปิดจุดให้แล้ว
มันดาวเหรอ
เฮ้ยเอ้ยอามช่วยพี่หน่อยพี่ไม่มีไอวอ
ตามมาอยู่ที่อื่นพี่
ไอ้เฮ้ย ไม่มีไอวอ
ทำไล่ตัวนี้มันชุบได้แล้ว
พี่ห้ามบวชเหรอไม่ได้บวชนะ
ปวดพี่
เล่นด้วยตอนตีสองได้ไหมคะ อ่าตีสองได้ดิ
ไอ้ถามพี่ผมบวชนะพี่
เจอได้เจอได้ ยุคไหนถาม
ทำบวชนะพี่
ตอนตีสองเจอกันนะทุกคน ห้ามบวชเหรอ
บวชได้ไงอดอาหารได้ไง
ไอ้วอม่วงมีคนป่าวะเนี่ย อ๋อมันดาวอยู่นี่หว่า หมดไปกี่ตัวละนี่นะ
สองควงไม่เล่นเลยสองควง
เมื่อกี้ไม่มีไอ้วอเขาไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วสองคนเอ้ยหน้าพี่ป่าวะตัวหนึ่งเนี่ย
ไหนอ่ะ
ขอของหน่อย
ใช่ป่าวะ
ไหนอ่ะ
ไม่ใช่อะปราสาท
ไม่เห็นไม่ เห็นเลยครับพี่
เนี่ยใครอ่ะใครขับรถมา
ใครอ่ะพี่
มีคนขับรถมีคนขับรถ
ไหนพี่
ข้างหน้าหนูหน้าหนูหน้าหนูหนูหนูมาแล้ว
หนูตัวเล็กตัวใหญ่พี่
เฮ้ยข้างหน้าผมนี่หว่า
พี่บอกไปด้วย
รถพังรถพังรถพัง
เอ้ยตัวนี้ยิ้มหลัง
ประมาณนี้ครับ
ตัวตายยังอ่ะ
ตายแล้วครับตายแล้วครับ
อยากเล่นฟาร์มาสตอนเนี้ย
พี่นี่มีหลายอารมณ์จริงๆนะครับ
เฮ้ยฝั่งนี้มีคนอ่ะ ฝั่งนู้นก็หมดกันยัง
ฝั่งไหนครับฝั่งไหนครับ
มันเปิดตู้อยู่มันเปิดตู้อยู่แค่ขับรถมาดิ
ฝั่งไหนครับฝั่งไหนครับ
ฝั่งไอ้หนูรีบเนี่ยมันเปิดบ้านอยู่เนี่ย เปิดแล้วด้วยไอ้หนูรีบเปิดหมดอะค่ะอุ้ยเฮียสองตัวใครก็ได้ช่วยด้วยไอ้หนูรีบเป็นคูลิฟ
อะไรนะครับ ผมกำลังไปครับผมกำลังไปครับ
สู้วะ
อาไปขี่เบียดผมทำไมครับ แต่ผมไม่ช่วยเองครับผมไม่ช่วยเอง
เสียงไม่มีแล้ว
ผมไม่ช่วยเองครับผมไม่ช่วยเอง
ของอยู่นี่
ผมชุบได้แค่คนเดียวครับ
เอาไง เอาไง เอาไง
ไปลงที่เดียวไปไม่หิวโอย
เอาไงเอาเป้า จะลงใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยสามตัวนะ มันเหมือนสองตี้ยิงกันอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอหนูรี่เอาตัวนี้แล้วกันนะ ตัวข้างล่างแม่งยิงยาก
โอเคครับพี่โอเคครับ
หน้าหนูรี่เลยเนี่ย แม่งตีกันอยู่เนี่ย
โดนไปเป็นร้อยนะครับพี่
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยอย่ามาเลยตรงนี้นะแม่งเยอะเกิน เจ็บคอไหมมีคนถาม
ไม่ครับ
ตายเลยพี่ ตายพี่ตาย
ไอคนพูดอะมันไม่ท้อหรอกคนดูเราอะเจ็บหูหรือเปล่า อย่าถามเขาเลยว่าเจ็บคอไหม
ไม่ครับไม่เจ็บครับ
ไม่เกณฑ์ขึ้นแล้วพี่
โอ้ยฝั่งนั้นน่ะเอาไงอะเยอะนะเหมือนสองตียิงกันเลย
ไม่ไปครับไม่ไปครับจะไปก็ไปครับ
หนูนี่หิวข้าวอ่ะ
อะไรนะครับ
จริง และอย่าทักนะยิ่งทักยิ่งพูดไม่หยุดด้วยรุ่นเนี้ย ถ้าไม่ทักอาจจะอยู่พูดเองใช่ป่ะแต่พอเราทักปุ๊บก็แสบแก้วหูอะพูดใหญ่เลยพูดทั้งเกมอ่ะ
มันมีตัวพี่
อะไร พี่ตัวตรงไหนครับพี่
มีตัวลงพี่แหละ
นายหนูรีบมีตัว
ถ้าผมเหรอพี่
มันยิงกันอยู่อ่ะเอา
อยู่ใต้บ้านเนี่ย
อยู่ใต้บ้านผมครับพี่พี่ช่วยผมด้วย
เอากล่องแล้วกัน หนูที่แม่งสี่ตัวเลยว่ะ ไปก่อนแล้วกันไม่มีปืนว่ะ อยากแจมว่ะ มีเหรียญไหมหรืออยากไปแจมอ่ะ
มี
พี่ไปแจมได้ไหม
เอาเลยพี่เอาเข้ามาเลย
แม่งกี่ตัวไม่รู้อ่ะฮาม
ทุบหมดแค่นี้แหละ
<laughs> เขาบอกว่าเป็นพ่อคนแล้วนะ อันนี้เขาให้ลูกเขาเล่นหรือเปล่า เฮ้ยข้างหน้าไหนหนูรีบว่ะสองตัวเลย
พี่ครับ
ตาเอ๋
ผมไม่มีเกาะครับพี่
เฮ้ย
โอ้ยแล้วแม่งต้องซ้อนกันตลอดเลยอ่ะ น่ะ นายรีก็มีตัวอีก
ผมหาเกาะแป๊บนึงนะพี่
มีเหรียญอีกไหมครับ
มีจะตายก็รีบตายไปซะครับ
<laughs> แป๊บนึงที่เดี๋ยวมีตัวขอบคุณนะขอบคุณนะโอม
ตาย
แป๊บนึงนะ มึงอยู่ไหนวะมึง
พี่ครับวงแรงครับวงแรงพี่มันด่วนนะ
โอ้ยทั้งแมปแม่งยิงแต่กู
โอ้หนูลิ
ไม่เห็นใครเลย
ไม่แบกเลย
ใน แมปมันไม่เจอใครเลยนอกจากไอ้หนูลี่
ไม่ต้องมาทำเสียงตามผมครับพี่
เอาว่ะคนดู คนในแมป30คนมันไม่ยิงใครเลยอ่ะมันยิงแต่ไอ้หนูลี่อ่ะ โอ้ ไอ้นี่มันยิงกันอยู่ที่ไหนวะเห็นมันขึ้นยิงอยู่เมื่อกี้ นี่ไง
ดาวหนึ่งตรงจุดพี่
มันอยู่ข้างล่างข้างบนนะฮาม
บนนั่นแหละ
เอาไอ้เหี้ยพี่ตก
เอ้าพี่โดดได้ไหม
ห้ามห้ามพี่จะตายหายแล้วน้อง
พี่ใจเย็นครับผมชุบพี่ไม่ทันครับ
เห็นจุดไหมพี่อีกตัวนึง
เอ๊ะไม่ มันอยู่ในบ้านเหรอ
ไม่ข้างนอกเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เนี่ยหลังไอ้เนี่ย
อ๋อ พี่ยิงไม่ได้เหรอ
ใครยิงวะ
ไอ้เท้าขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ยตรงไหนยิงอะเฮ้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เจอตัวละ
โอ้ยสองควงซะด้วย เอ้า
โอ้ยห้ามโดนกระทืบ
เอ้า เอ้า เอ้าสองตัวนะตรงเนี่ยมันกำลังจะขึ้นบ้านไปห้ามห้ามตรงบันได ยังไงบอกแล้วสองตัวนะสองตัว คนพูดไม่ท้อคนฟังก็ไม่ท้อ ชักกี้สู้ชีวิต ทุย สู้ชีวิต
เฮ้ย
ข้างบน
เฮ้ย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 เดี๋ยวห้ามคนเดียวแล้ว
เฮ้ยติดอ่ะ
ข้างบนยิงผมครับ
โอ้ลงไปวนเดินเฉยโอ้ยผมปืน <laughs> กระสุนหมดเลยถ้าเปลี่ยนปืนก่อน
พี่ลี่ครับ
ออซ่าเหมือนจะแรงขึ้นไหม
ผมง่วงนอนครับ
อืม อืม เป็นเพราะว่าพี่เล่นตึงหรือเปล่ามันเลยดูแรง
พี่ครับผมง่วงนอนครับ
จริงๆมันอาจจะไม่แรงก็ได้แต่พี่แบบตึงไง
พี่ครับผมง่วงนอนแล้วครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตู้อยู่ข้างหลังน้องเฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์ได้เกิดแล้วนี่ เรียบร้อยครับ
เฮ้ยใจเย็นดิ ดาวคู่เนี่ยตัวเนี้ยเออโง่
เห็นไอ้วอลอะตรงนั้น
ตายซะ
สวยครับพี่สวย
เออตายตัวไป
Dominating. Unstoppable.
คือคุ้มคุ้มถือว่าคุ้ม
ค่ะ
กดไลค์กด Subscribe
โอ้แล้วหนูใส่เข่ามา
แล้วก็กดรายงานพี่เทพไม่ยอมเปิดไมค์คุยกับเพื่อน
โอ้ย
กดรายงานหนูลี่ที่แอบอย่างเดียว
มีตัวเฮียแต่หนูแอบไม่พ้นนะหนูมีเข่าอะ
มี
อ้าลี่มีเขาทุกคน
<laughs> หนูมีเข่าหนูแคมไม่ได้
ทุกคนลี่มีเขา
ไม่เอ้ย มีเข่ายันในเกม
ลี่มีเขาแต่เขาไม่มีลี่
ตุยไม่ใช่ตึงอ้าวโอม แกก็เบ้าบาปพี่โพน
มันมีโมโคเหรอ
ทำไมต้องมีเขาด้วยวะเนี่ย มันเห็นไหมอะมันจะเห็นเขาหนูปะ
เห็นที่ก็มันโผล่ขนาดนั้น
<laughs> เฮ้ย
หัวทองเลยอ่ะเห็นเลยหัวทองเลยอ่ะ
ใส่หัวนี้ <laughs> แคมไม่ได้
นอนนอนนอนต้องนอนต้องนอนลี่นอน
สีดำพี่มันไม่เห็น นอนไม่เห็นตัวอีก
นอนไม่ได้ตรงนี้
มาแล้วมาแล้ว
แม่งข้าวยังไม่ซื้อเลย
หนูเปิดหมดอะหนูบอกเลย
ว่าแล้วเปิดทีไรเป็นอย่างนี้ตลอด
มีเดิมมันเราตั้ง
แม่งเอ้ย
สี่ ราคาเสียแล้วกี้ ลืมติดตามสั่งตะกี้
นอนนอนนอนลี่มันจะไปลุมยิงไอ้ตัวนั้นนอนนอนนอน
หนูนอนไม่ได้มันอยู่ตรงนี้มันนอนไม่ได้
นอน นอนได้มุมนี้นอนได้
มันนอนไม่ได้ หนูลองแล้วนะมันบอกไม่สามารถหมอบได้เนี่ย
เอองั้นอยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้นแหละมันไม่เห็นลี่หรอก มันไม่เห็นหรอกนะมันเลงเข่าไว้แล้วโอ้โหแม่งตายเพราะเข่าเลยชัดเลยเมื่อกี้
โอ้ ยยิงแม่งเลงเข่า
<laughs> มันยิงโดนเพราะเข่าเองอะเมื่อกี้
มันนอนไม่